สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ รุ่น ห้า ประตูทรงนิยมนะครับ กับ MAZDA สอง นะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า ตัว S Sport นะครับ ปี สองพันสิบสาม มือเดียวป้ายแดงสภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดนะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ผ่อนได้นะครับ ห้าพัน บาทโดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ราคาเงินสดนะครับสนใจไปเช็ครถดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้ใช้งานไปโดยประมาณ สองแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยจัดจ้านนะครับ คันนี้สีสันสวยเต็มลำ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสภาพดี เน้นหาไว้ใช้งาน หนึ่งจุดห้า ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจในส่วนของรถประหยัดน้ำมันนะครับ สวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อห้องเครื่องเนียนๆเดิมๆครับชมเช็คดูได้ครับ คันนี้สภาพดีงาม เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ การันตีไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอนะครับ ให้รถไปขับฟรีเลยครับ สำหรับเต็นท์นี้นะครับ ก็ลองชมดูนะครับ สภาพสมบูรณ์ดีงามแน่นอนนะครับ สีสันเงาฉ่ำใครที่ชอบสีแดงนะครับ มาชมภายในนะครับ ออกเป็นทรงสปอร์ตนะครับ โทนดำนะครับ เบาะหนังดำเดิมจากโรงงาน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าสมบูรณ์ครบทุกจุดครับ ลองชมเช็คดูได้ครับ จะสวยถูกใจสมาชิกกันหรือไม่นะครับ สำหรับใครที่กำลังหารถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ เน้นใช้ง่ายใช้สบายประหยัด ก็เครื่อง พันห้าร้อย เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ก็ ห้า ประตูทรงนิยมครับ ได้มือเดียว ป้ายแดงสภาพเนียนๆครับ เรียกว่าเนียนสุดๆแล้วครับใช้งานแค่ แปดหมื่น ไม่ถึง หนึ่งแสน นะครับ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นรถที่สวยมากๆนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลก็ไม่ยากไม่แพงนะครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ตามแฟนเพจนะครับ ก็จะมีข้อมูลการซ่อมบำรุงที่ไม่แพงครับ ตามอู่เก่งๆ หรืออู่เฉพาะไงครับ อะไรก็หาได้ครับในแฟน